เข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
สไน
ลูกหมด
สวย
สวยหนึ่ง
สวยเหลืออีกหนึ่งตรงรถเรา เหลืออีกหนึ่งอยู่ตรงพุ่มรถเรา
เอาที่รถเลย
โดดอยู่ อยู่ในพุ่มหาไม่เจอ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันใครมีปืนกลไหม
เดี๋ยวซอมบี้เอาเดี๋ยวซอมบี้เอามันเดี๋ยวเอาซอมบี้เอามันเฮ้ยเอาเราว่ะระวังข้างหลัง
ซุ่มยิงอยู่
โอ้ยเฮียโดนซอมบี้ยัดแม่
ออกอ่ะ เมื่อกี้เขาเคลียร์ซอมบี้ก่อน
ยิงตายหนึ่งซอมบี้นะ
อ่า
ซอมบี้ล่วงสองหมดแล้ว
ออกไปอยู่ขวา
เอามันเลยมันเลย
นี่ต้องรีบออก
มันโดนมันโดนมันจะตาย
โดนมันเจ็บอยู่
มันอยู่ฝั่งไหนพี่
ขวา ขวา ออกไปขวา
ขวาในพุ่ม
ฝั่งรถฝั่งรถฝั่งรถ
ในรถ
ยิงให้อยู่สุ่มนะ ไม่เห็น
อยู่ในรถ อยู่ในรถ
อยู่ในรถเหรอ มันล็อก
เออ มันอยู่ตรง อยู่ อยู่ตรงรถ
อยู่ในรถหลังรถเรา
เอออยู่ตรงรถอยู่ตรงรถถูกแล้วพูดถูกแล้ว
เฮ้ยระเบิด ผมไม่เห็นว่ะหญ้าบัง
อีกคนหายไปไหนวะ
ผมว่าสองนะ ผมว่าสองนะ
อ่าสอง ใช่ผมก็ว่าสองผมเห็นแค่สอง ในรถตายยัง
ผม ผมปาแฟดเข้าไปนะ
ไอ้คนตายชุดยังไง
ไอ้เหี้ยโดนแฟดตัวเอง
ไม่ตายเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเกิดผมผมเกิด
โอ้
สัตว์เอ้ย
ใกล้
เดี๋ยวผมขยับเข้าไปใกล้ๆอีก
นี่กำลังจะลง
โคบให้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยขาเพกหาย
ตรงไหน
ไม่ไม่ขาก็เพก จะตกบันได
โค้งไปหน่อย โค้งไปหน่อย
เห็นเนอะ
ๆยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมผมเกิดผมเกิดด้านนอกผมกำลังเข้าไป
สตาร์ทรถใครสตาร์ทรถ
มัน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 
ผมสตาร์ ผมสตาร์ต
เราเหรอ โอเคโอเค
ยางแตก ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ไม่มีแล้วว่ะพี่
ส
เก็บของ
ตายแล้วมัน
น่าจะ
ก็ไปเลย
ตาย มันตายโดนยิง
เก็บของ
น่าจะใช่เออเออกระเป๋าน้ำเงินตัวหนึ่งแล้วก็กระเป๋า
ตาย
มีคนเดียวเองนี่ตรงนี้
ไม่ไม่ผมยิงมันเป็นหลายหลายนัดไงเมื่อกี้
ตรงนี้สอง
มันตาย
เหลืออีกหนึ่งไหมเหลืออีกหนึ่งไหม
โอเค
เฮ้ย มีคนวิ่งมา
ผมเห็น
ลงมา ลงมา
ผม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 
ข้างหน้า
มันอยู่ไกล
ไม่ใช่
ผมอยู่
โอเค
ฝั่งไหน
ไหน
โอเค โอเค พี่แอด
ฝั่ง
ถูกแล้วพี่แอดแล้ว
ถ้าถ้าฝั่งสะพานผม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 
โอเค
ลูกซองมาคนหนึ่ง รีบจบ
มีลูกซอง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมรีบเก็บของแล้วรีบไปสมทบด่วนเลย
กระเป๋าน้ำเงินนี่มันปะ
ใช่ใช่วัน
ใช่
เอา
น้ำเงินมัน
ใช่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 
search เลยป่ะ search เลยป่ะ
มันเหรอ
search เลยนะ
search เลย search เลย
เซิร์ชเลย
มันมันมีอะไรก็ search มาเลยปืนใหญ่เลยแหละดูทรง
ตายหมดแล้ว มันตายหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าผมยิงมันขากระเพก
มีแต่เสื้อผ้า
เยอะเลย
Night Vision
แม็กปืนเฮ้ยใครยิง
หุ้ยโอ้โห มันยิง มันยิง มันยิงจากทางขวา
บอกแล้วมันมีอีกบอกแล้วมีอีก
โอ้โห
ตายเหรอ?
ตายตายตาย บอกแล้ว
ชุบ
ยิงจากไหน?
มีอีก
ได้อยู่พี่ แต่ แต่ชุบยากอะ
ยิงจากไหน ยิงจากไหน?
ขวา
จากทางขวา
ด้านถนนฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ขวาไหนวะ
ถ้าหันถ้าถ้าหันหน้าเข้าประตูอ่ะ
ขวาจาก
ตรงข้ามถนนตรงข้ามถนน
อยู่จากทางขวา
หันหน้าเข้าประตูอยู่ทางขวาเหรอ
ใช่
ก็ตรงที่รถมันเสียบไว้ใช่ไหม
ซ้าย มันยิงมาจากซ้าย
ใช่ใช่
ตรงที่รถมันเสียบแถวๆนั้น บอกแล้วมันต้องมีสาม
ผมยังไม่กดเกิดนะ
ไม่มันยิงมาจากซ้ายเว้ยหันหน้าออกจากประตูมันอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่ถ้าหันหน้าออกจากประตูอยู่ซ้าย
โอเคโอเค
เออ
น่าจากน่าจากบนเขาอะ
ใช่มันขึ้นไปสูงแต่แม่งอย่างแม่นอ่ะเฮ้ย
แถวผมใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
เอาเห็นแล้ว
ผมอยู่บนสะพานนะ
โอ้ยเหี้ยปืนแจมอีกสัตว์
เห็นแล้วเหรอ ตรงประตูปะจากประตูไปทางซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
มันนอนอยู่ตรงตรงเขียวหรือว่าตรงน้ำเงินเอ้ยตรงเหลือง
เขียวเขียว
เขียวเลยเหรอ
ใช่เขียว ผมอยากได้คนโค้ชคนหนึ่งว่ะ ผมจะชุบ
กำลังโคบให้อยู่ไล่จากบนเขามันอยู่ฝั่งไหน
ประตูออก
จากหน้าผม
ฝั่งซ้ายพี่ฝั่งซ้าย
ประตูออกทางซ้ายใช่ไหมตรงพุ่มใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้
ผมชุบอยู่โคบหน่อย
ใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว
อ่าถ้าพี่ถ้าพี่แอดมองมาทางผมอ่ะ
ผมวิ่งมา
คือขวา ก็คือฝั่งที่พี่แอดอยู่แหละตรงสะพานอะฝั่งสะพานอะ
อืมอืม
อยู่แถวหน้าแอดเหรอ
ระวังนะพี่มันอาจมันอาจจะตำแหน่ง
เรากลับได้เราก็กลับนะคนเดียวเราไม่คุ้มนะบอกให้ถ้าจะเอาอะ
เอาเพื่อนฟื้นยัง
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ผมลงมาแล้วผมลงมาแล้ว
เหมือนมันนอนในพุ่มอ่ะ
เออเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาจากด้านหลังมันเดี๋ยวผมไปเซตให้ มันคงไม่เอา shelter มาเหมือนกันแหละถ้ามันจะเกิดขึ้นก็เกิด
เฮ้ยมันยิงผมต่อ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม
นี่ตายจริงแล้ว
ยัง ยังไม่ตาย
ขอกำหนดทิศหน่อยอยู่ตรงไหนเห็นแล้วอ่ะ
ทางขวาบนถนน
ถนนเลยเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
มือใหม่มือใหม่ ไม่ไม่ไม่เข้า cover มือใหม่แต่เอากูตายสัตว์ปืนแจมแหละที่กูตายไม่ใช่
โดน ชี้ไม่โดน น็อกเรียบร้อย
สวยตาย ซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
มันขึ้นคิวแล้วอะ ซ้ำเลยซ้ำเลย
เหรอ ซ้ำละ
โยกนักไอเวน
โยกกับมึง
เอาของเอาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์อยู่
เพราะว่ารถมันนั่งได้สองคนใช่ไหมแล้วมีคนนึงวิ่งตามมาแสดงว่านั่งไม่ได้ไงมันเลยวิ่งตามมา
เอารถมา อ่าทุกคนมาที่ศพเพื่อนหมดเลยครับแล้วเอาของขึ้นรถให้หมดเลย
แล้ว โอเคใช่
เยียนไกลด้านไกลแล้ว
อ่าลากมาเพื่อเพื่อลาก
มารีบฟาร์มนะรีบฟาร์มนะเผื่อมันเกิดแถวนี้ต้องกลับมาอีก
ไม่หรอก มันไม่คิดจะเอา shelter มาอยู่แล้ว
กลัวว่ามันจะไอ้นี่ไงบ้านมันเนี่ย
โอเค
เก็บตรงนี้ครบแล้วเอาแค่
เออแต่บ้านมันอยู่ใกล้แหละเพราะแม่งวิ่งมาอย่างนั้น
มันถึงกับมีรถอันนี้ใช่มันถึงกับมีรถแทรกเตอร์มั่นใจในการขับมา
ไม่ครับมันไปเจอรถมันจะไปขาย
ฝั่งนู้นมีปืน กระเป๋า ลากใส่ให้หมดเลยนะ
ขายหมดแล้ว
เออลากไปเลยลากไปเลย
ของ แยกกันทีหลัง
มันส่วนรวมอยู่แล้วที่ผมที่เราใช้กันนะ
แม่กันไหนอะ
ใช่
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ drop ทิ้งก่อนเลยในรถตอนเนี้ย ที่เราจะไม่ใช้อะเสื้อ drop ทิ้ง
ไม่ยู
drop
เอ็ม พี เก็บแต่แม็กมาแต่
ทิ้ง
แม็กใส่ลูกเต็มเลยนะ ยู เอ็ม พี
ผมเก็บกล่องขาวได้จะ โอ้โฮ เยอะมากอะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย พี่นิวอะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่ไนมาถึงแล้วไปขึ้นเลย
อ๋อพี่
<laughs> ก็หมวกก็แปะเกงแปะอยู่ตรงนั้น
เสื้อเทพผม
ไป
เสือโดนยิงมานั่งในรถด้วย
ที่ผมได้
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
อุ้ยแม่งเอาลูกซองมายิงผมเลยเหรอวะ
ใช่
เข้าไปชาร์จโอ้โหอย่างเท่อะ
ยิงยิงโดนมันเว้ยไม่ตายเว้ย
จิตใจ
เออ
แต่เลือดรีบ
ใจทำด้วยจิตใจทำด้วยควยเลยวะเนี่ย
เพราะมันกระเพกแล้วอ่ะ
ใช่เหมือน
เดี๋ยวนะ
เลือดมันไหลตายเว้ย
แสดงว่าพอรถมันระเบิดเสร็จมันวิ่งล็อกกำแพงมาสองคน
น้อง
อีกคนนึงก็อยู่แถวนั้น
น้องโดนระเบิดอ๋อ
<laughs> อารมณ์ดีเลย จะให้ผมเอารถซ่อนแถวแถวนี้ไหมแล้วก็ปักธง ไปช่วยต่อ
ผมว่ามันมี shelter แถวนี้ว่ะ
หรือเอากลับไปบ้านเลย
เฮ้ย ดูดูตีนสะพานฝั่งนู้นให้ด้วยนะ พี่แอดมายังไง
ได้ได้พี่ ผมว่ามันวิ่งอ้อมพี่เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้
ส่งพี่เขาไปเสริมแล้วตอนนี้ ถึงบ้านแล้วกำลังเก็บของอยู่
โซนนี้ไว้ก่อน แสดงว่ามันอยู่นานแล้วปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่อ่า
ข้างๆผมเลยมันนอนอยู่
ใช่ไหมอยากจะบอกว่าของมันเป็นแพ็กเกจแบบเต็มร้อยเลยนะแบบว่าอาวุธร้อยเลย
เออผมเห็นชื่อมาเบียสละ
ส
พี่พอแล้ว
คน
โอเคพี่
ใครเห็นชื่อพี่มั่งพี่คนจอดรถตั้งแต่ตรงนี้ไหม
พี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่จอดแล้วจอดจอดเลยพี่
พี่ จอดตีนสะพานแล้วกัน
พี่ไปแล้วก็พี่คุมสะพานเขาสะพานฝั่งขวาให้ผมหน่อยข้างล่างคุมข้างล่าง
โอเค โอเคโอเค
โอรานคุม ตรงที่มันตรงที่พี่จะขึ้นมาได้อะคุมให้หน่อยได้ปะ
อะไรนะครับ ได้ได้พี่ได้ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าอีกคนนึงคุมอีกฝั่งหนึ่งเราเล่นเราเล่นวงนอกได้
สะพานที่มันขับรถไถมาวันนั้นนั่นนี่หว่า
อ๋อ
ใช่พี่แต่แต่แต่ข้างล่างนะผมอยู่ตีนสะพานข้างล่างแบบ บอกไงวะ
อยู่ใต้สะพานเหรอ
โค
เฮ้ยเสียงยิงปืน
นี่นี่ข้างในข้างในข้างใน
ใครยิงมันยิงมาเหรอ
มันมันมันพี่มันมันมันน่ายิงซอมบี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค พี่รู้แล้วพี่จะเล่นตรงไหน
มุมขวาให้หน่อยได้ป่ะพี่ ผมเสือกไม่ไม่
พี่จะเล่นตรงที่ เรามายิงไอ้สองไอ้สามคนรถไถอะ
ตรงไหน
เห็นชื่อพี่ปะ
ย้ายจุด ที่อยู่ไหนนะ
เห็นชื่อพี่ปะ
เห็นเห็นนะเห็นนะแต่ตีนสะพานฝั่งฝั่งเนี้ยโอรานก็ได้โอลามา
สองร้อย
มาฝั่งนี้ได้ป่ะมามามาดูฝั่งนี้พี่หน่อยดิ
ไม่ไหนพี่ ฝั่งฝั่งข้างในข้างหลังเหรอพี่อ๋อฝั่งนู้นเหรอพี่
พี่ ใช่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 ขาสะพานอ่ะ
โอเคโอเค ได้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  แล้วให้พี่นิวอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมพี่
ใช่พี่นิวดูดูที่มันจะแบบโค้งๆขึ้นมาหาผมได้อ่ะมันจะมีตรงนึงอ่ะอ่าลองดูให้ผมด้วยพี่เดี๋ยวแม่งคานมาหลอยหลังผม
อ่า เห็นละเห็นละเสื้อส้มเสื้อส้มใต้สะพานเลยอยู่ใต้สะพานเลย เห็นละเสื้อส้มใต้สะพานเลยใต้สะพานเราเลย
พี่แสดงว่าจะขึ้นมา
มันเดินอยู่เสื้อส้มมันมันข้ามถนนไปแล้ว พี่ยิงได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ามถนนไปฝั่งเมืองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ใต้สะพานวิ่งตัวเปล่า ตัวเปล่าเลยสองร้อยหลา
อ๋อมันน่าจะมาเก็บมันน่ามันน่าจะมาเก็บ
พี่ยิงได้พี่ยิงเลยปะยิงเลยนะ
ศพมัน
ยิงเลยยิงเลยยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเลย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 เลยไม่ต้องอันนั้นพี่
เลย
ซัดเลย
โดนผม
ของมึงเนี่ย
ผมได้พี่ผมยิงได้นะ
ยิงเลยครับยิงเลยครับ
มันนอนมันนอน นอนมัน
ซ้ำครับยิงได้
ตายใช่ไหม
ตายตายตาย อันนี้คือ
สวย
เสียงระเบิดอะไรอ่ะ
อันนี้แหละ ปืนหรือเปล่า
ไม่เสียงระเบิด
ตรงพี่ไม่ได้ยินโอรานยิงพี่ก็ไม่ได้ยินเสียงปืน
มันผมได้ยินปะ กูเริ่มหลอก สกิลเหรอ
ขว้างระเบิดมือใส่หรือเปล่า
แต่มันตัวเปล่าเมื่อกี้มันตัวเปล่า
อ่ะโอ พี่พี่นิว confirm confirm ตรงขาตรงขาสะพานให้ผมหน่อยดิ
ได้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 
ไอ้ตรงที่มันจะรู้ใช่ไหมว่าตรงผมอยู่ตรงไหนอ่ะ
เห็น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 
อ่าแต่แต่รู้ใช่ไหมว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ทางขึ้น
มันจะเป็นทางโค้งอ่ะพี่เป็นโค้งอ่ะ
ติดติดถนนปะ
เดินมาหน่อยพี่ไม่ ล่างล่างถนนเลยข้างล่าง
มันจะมาหาพี่ใช่ไหม
มันจะเป็นโค้ง ไม่ไม่หมายถึงผมอ่ะพี่โค้งให้ผมหน่อยเพราะผมอยู่ที่แบบจุดดีสุดแล้วตอนเนี้ย
ได้ได้แต่มันจะมีมาหลอยผมเปล่าตอนนี้เมื่อกี้ยิงไปไง
แต่แต่มัน
บาลานซ์มองเห็นปะ
พี่เปลี่ยนจุดไหนก็ได้
แต่ครบครบได้พี่ครบได้จากจุดจุดทางขึ้นอ่ะ
อะไรพี่ ใครชักแม็กอะพี่เหรอ
ไม่ใช่
มีคนแล้วพี่ทางสะพานทางขึ้นพี่อะทางขึ้นพี่
มันอะ
ทางขึ้นฝั่งผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเคให้มันขึ้นมา
ผมผมผม ผมดูให้ได้นะผมผมไล่ให้ได้นะ
ไอ้ชี้ไลแมนมาส่งของ
แต่ทางพี่ทางพี่นิวก็มีสิทธิ์
ใช่ใช่มันอาจมันได้เสียงปืนพี่แหละ เราจะหาทางตะล่อมอยู่ที่วิ่งก่อน ไม่เห็นชื่อโอลานไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังผมพี่
ผมอยู่สะพานฝั่งนี้พี่
ครบสองสะพานสองฝั่งสองฝั่งพี่อย่าไกลมาก สะพานสองฝั่ง อ่าเพราะเดี๋ยวมันต้องมันต้อง มันต้องหาตอนเนี้ย
กระเป๋าใหญ่
ยังยังไม่ยังไม่เปิดจุดเลยนั่นน่ะ
โอเค
เสียงรถเสียงรถพี่
เสียงรถ
รถเพื่อนเปล่า
ไม่ไม่ไม่
มันขับมันขับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้ามสะพาน
โอเค
ไปฝั่งพี่
เอ้ย มันข้ามมาทางพี่ละแต่ไม่ไม่ทันวิ่งไปแล้วมันน่าจะหนี น่าจะหนีไปแล้ว
ไม่หนีพี่ไม่หนีไม่ต้องตามพี่ไม่ต้องตามรอรอ
เป็น เอ ที วี ใช่ป่ะเสียงอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เอ ที วี นั่งได้กี่คน คนเดียว
สองสอง
สองคน เออสงสัยมันไปรับเพื่อนมันมั้งพี่ใช่ไหม
อะไรนะ
ยังได้ยินเสียงคน
ไม่รับเพื่อนก็
ยังได้ยินเสียงคนอยู่ปะ
ไม่ไม่ ออเดอร์ยับยับเลย
รู้แล้วมันขับรถมาทางนี้คุณ
เสียงเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงียบ zombie alert ได้ยินเสียงป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
zombie alert พี่ซอมบี้ร้อง
ข้างใต้เราแหละตรงที่ไม่เห็น
มุมที่ผมอยู่ไม่มี
ตีพันนะผมเสียวจัดเลย โอรานถือปืนอะไรอ่ะ
ขอ
เอ่อ เอ็ม เจ สิบแปดครับ
อันเดียวใช่ป่ะ
อันเดียวครับ
ผมว่า
เอาเอา
แล้วก็ก๊อก
มันเรียกเพื่อนวะ
เพิ่มป่ะ เอาเพิ่มป่ะ
ไม่ไม่ไม่พอแล้วเดี๋ยวเราผมมีก๊อกอยู่
พี่มี เอ็ม โฟร์ อ่ะ ศพมันอ่ะ
โอ้
ไอตัวไอไอตัวที่ยิงตอนยิงตายล่าสุดมันเหมือนกับ
เอ็มโฟร์
กระโดดกระโดดเพื่อให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนมากกว่ามันแบบ กระโดดกลางถนนเลย รถรถมารถมารถมาสะพาน ยิงได้
รถสีดำพวก เป็นรถผมนะรถ เอส ยู วี ขี่ในป่า
ตายพี่
ตายสวย
สวย
รถตาย
สวยสวย เอา
โอเคดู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 ว่าดูดูคนเดียวนะ ครบคนหนึ่ง
พี่ได้ได้
พี่ครบหัวสะพานให้พี่ครบหัวด้านด้านมาให้ไปไปดูของไปดูของมันเลย
ดูคนหนึ่ง อ่าดูว่ารถดูว่ารถขับ ดูว่ารถขับได้ไหม รถขับได้ขับกลับ
ให้ผมไปดูรถเหรอ
ใช่ครับรถขับได้ขับกลับ
ดูของ
โอเค
หมดเลย
มีของโดนเลยพี่ดูดูหัวสะพานนี้ให้
โอเคได้พี่
ไปแล้วนะเจอกัน เฮ้ยเหี้ย zombie alert อยู่เลย
พี่มีที่ซ่อมซ่อมยางไหมพี่พี่นิวในรถอ่ะ
รถ ไม่มีเฮ้ยใครยิงคนยิงคนยิง
โอ้ยพี่พี่พี่ เดี๋ยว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่ไปก่อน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 
รู้ละรู้แล้วไงเอ่อทางไอ้รถไถไถลงเมื่อวานอยู่ตรงนั้น ที่เลือดเหลือสิบ
อ๋อพี่พี่นิวเอาไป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 
เอาดิที่เหลือสิบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพันแผลก่อน
ผมกลับแล้วอะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงเฉยเลย จำไอ้รถไถเมื่อวานได้ไหม ตรงนั้นแหละไอ้เนินที่เรายิงไอ้ศพสุดท้ายอ่ะเนินนั้นอ่ะที่ยิงมา
เห็นชื่อผมอยู่นะ
ไอ้เหี้ยจอเห่าแล้วเล่นยากละ
เนี่ยผมดัก shelter มันอยู่เนี่ย
เห็นกระสุนมันเป็นเส้นเลยอ่ะ โดนกู พี่กระเพกแล้ว
พี่วิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งมาทางพี่เหรอ
ใช่ใช่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ปืนเสียงปืน พี่เห็นละ
ตายพี่
โอ้โหกำลังจะยิงเลยเอ้ยสวยป่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยเหี้ยโอลานมันเก็บกี่ตัวไว้สัตว์เนี่ย
พี่กำลังจะยิงเลย
อ่า
<laughs>
ร้านโหดว่ะ
รู้สึกว่าพาเด็กพาเด็กมาออกกำลังกายคุณวุฒิ
มาดิ อืม
แต่ไอ้สองตัว เก็บ ช่วยผม ปั๊มผมได้
มีใครแล้วใครยังเฮ้ยรถใครอ่ะรถรถคนอื่น
เฮ้ยเราคนอื่น ไอ้เหี้ย
ตรงไหนสะพานเลยเหรอ
ดูด้วยมันมันมันดูว่ามันวนมาเปล่า ตรงสะพานตรงสะพาน
มันวนมาผมดักได้นะอยู่หัวสะพานแล้ว
ไม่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 มัน
เอาพี่นิวเป็นไรอ่ะ
ผมดักได้
ดักยิงมันดิ
พี่นิวเป็นไรพี่นิว
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นมันกลับมันกลับ
เออ
มันเลี้ยวรถกลับมันเลี้ยวรถกลับ
เออพี่มาเลยผมดักสะพานให้มาเลยมาเลยมาเลย
มามามาเดี๋ยวพี่มันเทียมจะมาชน มามาดักเลยนะมาดักเลยนะ
ดักได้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 
มันมาแล้วมันกลับมาแล้ว เยี่ยกูยิงสไนส่วนไปไม่ได้มีความกลัวกูเลยเหรอ
มันอยู่ไหน
พี่อยู่กลางสะพานพี่อยู่กลางสะพาน
หมายถึงมันอ่ะ
เชียร์เลือดเหลือน้อยด้วย ดักอยู่ใช่ปะ
สะพาน จีสามนี่ใช่ไหม
สะพานใหญ่เลยอะสะพานใหญ่เราเลยอะข้ามแม่น้ำอะ สะพานยาวอะ
มามามาผม
มาป่ะมาป่ะ
อันนี้พี่ใช่ไหมเนี่ยขอบของพี่นะพี่ยัง
รถตำรวจนะของมันอะ
มันไม่มีความเกรงกลัวเลยเหรอ
ไหนวะไปไหนแล้วอะ แสดงว่ามันแบบ
พอแล้วพอแล้ว
เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าเราอยู่อาจจะอยู่หลังจากนี้ไปหลังสะพานนี้ เฮ้ยรถบัสรถบัสใครเห็นพี่มั่ง ทุกคนบนฟ้ากูตาย
นะ
บนฟ้าบนฟ้าแตกเท่ว่ะพี่เป็นไอรอนแมน
โอ้ โอ้โห เออเหี้ย
สวย
หมุนได้ไงวะ
เกือบละ
เอาของจริงนี่คือตายสนิท
นึกว่า อ่ะช้าๆถึงละ
ซอมบี้ข้างหน้า เฮ้ย มีการฆ่ากันวะ
เอซี่
เอสี่เดือดวะ
ปักธงไหม
ลงปักพี่ตรงนี้พี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าว่าไงแล้ว
ปักให้ก็ได้อะ
โอ้
จะได้รู้ได้
โอ้โหถ้ำถ้าใครไม่รู้ว่าว่าอยู่ว่ารถอยู่ไหนนี่คือแบบ หย่อน
เฮ้ยมีคนข้างหน้าคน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 
เออ
เออโอ้โห
ข้างหน้าเลยสี่แยกข้างหน้าเลยมองไปเห็นเลยมันจะออกไปทางซ้ายนะ
เห็นแล้ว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 
นี่
วิ่งวิ่งไปซ้ายใช่ไหม
กำลัง
ใช่วิ่งไปทางซ้ายสามแยกข้างหน้าใช่ไหมสี่แยกข้างหน้าวิ่งซ้าย ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงรถเราเปล่า สะพานเดิมนี่หว่า
มันเห็นแล้วปะ
ไอ้แก๊งเดิมแน่เลย
ไม่เห็น คนหนึ่งกระเพกกระเพกอยู่
บนสะพาน
โอ้โหแล้วฝนตกเฮ้ย เห็นแสงไฟจากรถรู้ว่าจากอะไรวะ
ผมยิงเลยนะรถทอง
เฮ้ยอย่ายิงพี่ ตาม
ฮะ
มันขึ้นรถต่อหรือว่าไง
ขึ้นรถ
เสียงปืนยิงแล้วใช่ไหม
ตายสอง
ตายสองเลยเหรอ
ยิงละ ตายสอง
หมดเกินดึงตัวไว้นะ
มีคนช่วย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 
ทางฝั่งขวา
ที่ถนนใช่ไหม
ใช่ ใต้ตีนขวามือมีนะทางซ้ายมีอยู่ ขวาตายสอง
ของใครพี่ของใครของใคร
ขวาตายสอง
ใต้ตีน ใต้ตีนใคร
ใต้ตีนของคุณของพี่เขาอ่ะฝั่ง
โอเค
ฝั่งซ้ายมือของสะพาน
เอารถเข้ามาก่อนเลยไหมอยากได้รถอ่ะพันห้า
สวยสวยสวยชาร์จเลย
เก่งส้มป่ะพี่
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงเมื่อกี้
ครับส่งเสื้อส้ม กางเกงส้ม ผมยิง
ไม่มันเสียงเหมือนปืนแป๊กนึงอ่ะ จากตรงพี่อ่ะมีใครยิงมาปะ
อ่า ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปืนที่ไม่ใช่เสียงแอดอ่ะเสียงอื่นอ่ะ
ผมเหนื่อย
แล้วไม่ได้มาจากเนี่ยในในใครยิง
โอเคโอเคเอา
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าในเมืองในเมืองยิงจากในเมือง
ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ยิงจากในเมืองนะ ยิงออกมาจากเมือง
พี่แอดเอารถไปเก็บพี่กับของเอาของขึ้นรถไปเก็บตรงใต้สะพาน
จ้ะ
ไอโอรัสไปช่วยหน่อยไปช่วย
เอา
ช่วยโคพี่พี่แอดหน่อย
เดี๋ยวพี่เข้าสะพาน
คุมคุมเหมือนเดิม
โอ้ย
คุมเหมือนเดิมคุมเหมือนเดิม
ใกล้พี่ใกล้พี่หน้าพี่เลย
เฮ้ยผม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 
ไม่ใช่สามตัว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใต้ตีนเลยเหรอ
ที่พี่เลยมองมาเห็นตายหนึ่ง
พี่หันหน้าไปทางไหนวะ
หันหน้าเข้าเมือง สองคนนี่เสียงเอื้ออยู่แต่ไม่ได้ขึ้นคิวอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นพี่
น่าจะแค่น็อก
ใช่ อย่าลืมซ้ำศพด้วย
ไม่เห็นแล้วอยู่ในพุ่ม มันคานอยู่ได้ยินเสียง
หน้าประตูเลยเหรอพี่
ที่ที่ที่พี่เลยมองไปที่พี่ที่อยู่ตรงก้อนหินใช่ป่ะอยู่ตรงพุ่มหญ้าข้างล่าง ก่อนถึงถนน ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็นแล้ว
ผมดูให้อยู่พี่
คานอยู่ได้ยินเสียงคานอยู่
เอาให้เคลียร์นะ
ยิงไปทั้งสองตัวเจ็บทั้งสองตัวเอื้อไปตัวนึงอีกตัวนึงน่าจะนอนอยู่ ตาย
ตาย
สวย เยี่ยม
ไอ้เหี้ย ลั่นโคตรเสียงลืมเปลี่ยน
ยังคานอยู่นะ
ตั้งไปเลย
เดี๋ยวกูก็เอาดาบไปจิ้มแม่งเลยเดี๋ยวพี่ reload กระสุนไม่ได้ว่ะเป็นที่อะไรเนี่ย
ท่านอยู่ไหน
หน้าพี่
เสียงรถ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 
ผมตาร์ทผมตาร์ทถอย
ทำไมพี่ reload กระสุนไม่ได้วะ เชี่ยเอ้ยแล้วปืน
ขัดลำกล้อง
ชุดเต็มนะไอ้คนไอ้คนที่คานอ่ะ
เอ่อมองมาที่พี่อยู่ป่ะทุกคน
อ่า
ยิงยิง พี่ reload กระสุนไม่ได้ว่ะเป็นที่อะไรเนี่ย
อยู่ไหนพี่ตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าพี่ที่เดิมมันคานกลับไปกลับมาแต่ไม่เห็นได้ยินเสียง อยากชาร์จว่ะที่ปืนลูกซองเห็นละเสื้อส้ม
ตรงไหน
หน้าพี่
หน้าพี่อยู่วันตรงไหน
ข้างหน้าเลย
โอ้โห
ชื่อชื่อพี่ผมยังไม่เห็นเลย
ตรงที่พี่มองไปอ่ะนะ
ตายหา
ถ้าผมไม่เห็นอ๋อมุมตรงนี้ไม่เห็น
ตายตาย จอห์นไดเวอร์ เสียงเงียบละ
confirm ยัง
เออพี่ confirm kill แต่คนเมื่อคนที่ kill ไม่ได้ confirm ป่ะว่าตาย
confirm confirm จ้ะ
โอเคพี่ชาร์จพี่เห็นแค่สองตัว
อ่ะพี่ไปดูของได้ไปดูของได้ไอตัวไอตัวที่พี่ยิงล้ม
ยังยังอีกตัวนึงอีก
มีอีกเหรอ
ไอสัตว์ ตาย
โอเคผมเห็นละ
ทำไมยังได้ยินเสียงอีกวะ
confirm kill ยังหรือว่าสลบ
confirm พี่ confirm confirm ว่าสองตัว
เฉยๆโหเหี้ยฟาร์มหกคนไอ้สัส
ใช่ไหม
เชี่ยตีใหญ่เลยอ่ะ
ป๊าดลงงัดตี้หกคนเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยโหดจัด
<laughs> เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่เจ็บอ่ะมันคานเว้ย แล้วมัน claim kill อ่ะขึ้น claim kill คืออะไร
จะมีก็คือกดกดปุ๊บแล้วพี่จะได้ บี ซี ยู มันเอาไปขายพี่
claim kill
ใช่ครับ พี่เอามาด้วยนะ
โอเคเรียบร้อย
บี ซียู ไอ้
ไม่ได้เล่นเลย
บี ซี ยู ไอ้มอนิเตอร์มันอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ่าแต่รอบนี้ออฟไม่ได้เล่นว่ะ
เอ็ม สิบหก
เหี้ย
เหรอโอ๊ยออเดอร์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 มันมาอีกมันมาอีก เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดพี่นิวเปลี่ยนจุด
โอเคโอเคย้ายก่อน ไอ้เหี้ยเพิ่ง reload กระสุนได้กู เฮ้ยเสียงรถสตาร์ท
เอ้ย
ใกล้มาก
ข้างล่าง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 ตรงที่พี่
ตรงไหน
ตรงที่พี่ยิงอ่ะ สองคน
ลงรถยังข้างล่างเลยใช่ไหมตรงถนนเหรอ
ข้างล่างเลย ใช่ตรงถนนตรงถนน
ที่มันมีความชิล
ไปพี่ถอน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 มันเอาเราถอนถอนถอน
ถอนใช่ไหม เลยคนนึงก็คานอย่างเดียวเดินไม่ได้มั้ง
น่าจะไม่ตายอ่ะ
ก็เลย
มุมมุมผมมุมผมตรงนั้นอ่ะ
ได้ยินเสียงตลอด
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งอยู่ในพุ่มไว้พุ่มหลังของผมผมเลยไม่เห็น จะยิงสุ่มเข้าไปละ ใช่ อ๋อบอกรอบนี้กูไม่ได้เล่นเลยรอบที่แล้วกูเก็บเยอะเลย